สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลข้อดีข้อเสียนักมวยศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ คู่ที่ 1 ฟิลผดุงชัยมวยไทยยิม พบกับตำนานสยามพุ่มพันม่วง จะชกกันในพิกัด 108 ปอนด์ มาดูข้อดีของฟิลกระดูกมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก หลักเหลี่ยมฝีมือมวยก็ดูดีกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ได้เปรียบเวทแรงปะทะ ส่วนข้อเสียของฟิลก็คือหน้าเสือเป็นรอง สู้ในเป็นรอง ข้อดีของตำนานสยามก็คือเป็นมวยเดิน ขยันออกอาวุธ สู้ในดีกว่า หน้าเสือดีกว่า ข้อเสียของตำนานสยามเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก เสียเปรียบเวทแรงปะทะ สู้วงนอกเป็นรอง หลักเหลี่ยมเป็นรอง ไม้แรกฟิลต่อ 5-4 ชอบไปที่ฟิลผดุงชัยมวยไทยยิม เต็มเวทมากกว่า หลากหลายกว่า เก๋ากว่า ไฟต์นี้จะเอาชนะตำนานสยามพุ่มพันม่วงไปได้นะครับ มาดูข้อดีข้อเสียของนักมวยคู่ที่ คู่ 2 ศึกมวยไทยเจ็ดสี ปูตินสอเทียนโพพบกับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์จะชกกันในพิกัด 116 ปอนด์ มาดูข้อดีของปูติน เป็นมวยในรายการได้เปรียบค่ายมวย ได้เปรียบคู่ปล้ำคู่ซ้อม ได้หนุ่มได้สด ส่วนข้อเสียของปูตินก็คือกระดูกมวยเป็นรอง การผ่านมวยเป็นรอง เสียเปรียบเวทแรงปะทะ ข้อดีของไทยแลนด์ครับ เป็นมวยฟอร์มสด จอมน็อกเอาท์กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ได้เปรียบเวทแรงปะทะ ฝีมือได้เข่าได้ ได้เปรียบทางมวยซ้าย ส่วนข้อเสียของไทยแลนด์ก็คือการเตรียมตัวเป็นรองเพราะเป็นมวยมาแทน คู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นรอง การยืนระยะก็ดูจะเป็นรอง เพราะชกเกมสั้นมาหลายไฟต์หมายแรกเสมอไทยแลนด์ ชอบไปที่ไทยแลนด์ กระดูกมวยการขานมวยดีกว่า เก๋ากว่า ที่ต่อที่หนักแรงกว่า ต้นต้นมีลุ้นนับน็อก ไฟต์นี้จะเอาชนะปูตินสอเทียนโพไปได้
@PAK24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย @PAK24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ
มาดูข้อดีข้อเสียมวยคู่ 3 ศึกมวยไทยเจ็ดสี โปเย่แอดสันป่าตอง พบกับหยกคิลีทีเอ็นมวยไทย จะชกกันในพิกัด 122 ปอนด์ มาดูข้อดีของโปเย่ ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ได้เปรียบเวทแรงปะทะ ฟอร์มการชกดีกว่า เป็นมวยบู๊ได้ ฝีมือได้ มีศอกที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลา หน้าเสือดีกว่ามีอัดฉีดก่อนชก ข้อเสียของโปเย่สู้ในเป็นรอง ข้อดีของหยกคิลี สู้เขาในดีกว่า เป็นมวยบู๊ได้เข่าได้ เก๋าเกมหมัดคม หยกคิลีเป็นมวยเข่าที่ใช้หมัดได้ดีในจังหวะขับขัน ส่วนข้อเสียของยกคิลีก็คือต้นๆไม่ออกอาวุธ ชอบไปออกยก 3 ยก 4 แล้วยก 5 ออกมาคุม เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก เสียเปรียบเวทแรงปะทะ หน้าเสือเป็นรอง หมายแรกเสมอโปเย ชอบไปที่โปเยแอสซันปาตอง แข้งขวาหนักแรง ฟอร์มสดกว่า ร่างกายดีกว่า บรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีดีกว่า มีอัดฉีดก่อนชก ไฟต์นี้โปเย่แอสซันปาตองจะเอาชนะ ยกคิลีทีเอ็นมวยไทยไปได้ มาดูข้อดีข้อเสีย มวยคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกของรายการ เป็นการชิงแชมป์ 118 ปอนด์เวทีมวยไทยช่องเจ็ดสี เพชรสังวานสอสมานกาเม่น พบกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทย จะชกกันในพิกัด 118 ปอนด์ มาดูข้อดีของเพชรสังวาน ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ได้เปรียบเวทแรงปะทะ กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า สู้เข่าในดีกว่า บู๊ได้ เข่าได้ หมัดหนักศอกคม อาวุธหลากหลายกว่า ข้อเสียของเพชรสังวานเข้ามวยหลวม ระบบการป้องกันตัวไม่ดี ฟอร์มการชกเป็นรอง ลดหรือคุมน้ำหนักเยอะเกินไป การยืนระยะเป็นรอง ข้อดีของเพชรหนึ่งเป็นฟอร์มสด ร่างกายดีแกร่งทั่วแผ่น มีหลายก๊อก กระหายในการชัยชนะสไตล์นักมวยต่างชาติ น้ำหนักสบายชกในเวทของตัวเอง อาวุธหนักแรงทุกลูก หมัดออกเป็นชุด ธาตุมวยดี ขยันเดิน ขยันออกอาวุธ เป็นจอมน็อกเอาท์ ข้อเสียของเพชรหนึ่งกระดูกมวยการผ่านมวยเป็นรอง เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก เสียเปรียบเวทแรงปะทะ ไม้แรกใครต่อรอง คู่นี้ชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทย ฟอร์มสด หนักแรงทุกลูก ธาตุมวยดี มีความกระหายในการชัยชนะ ขยันเดินเปิดเกม ไฟต์นี้เพชรหนึ่งเพชรมวยไทย จะเอาชนะเพชรสังวานสอสมานกาเม่นไปคว้าแชมป์ 118 ปอนด์เวทีมวยไทย7สีไปได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวยศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ